สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยอุดรสกิจข่าวนะคะ มาฟังหนูน้อยร้องเพลง
ด้วยหัวใจ
อวยพรองค์ปู่ปาริจิตกับเรานะคะ มาฟังกับแม่น้อยอุดรสกิจข่าวนะคะ ขออนุญาตนะคะ คุณนาที แล้วก็ไปดูต้นฉบับของคุณนาทีให้เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้ลูกหลานปู่ร่ำรวยทุกคน นามพ่อเลื่องลือ
มาเด้อมาฟังด้วยกันสาวน้อยร้องเพลง เพราะมากๆเลยฟังแล้วขนลุกโอ้โหสุดยอด
ด้วยแรงศรัทธาจากมหาชน ปู่เจ้านาคาคุ้มครองป้องภัยลูกหลานทุกคน
โอ้โห เอฟ ซี ครับขนลุกมากครับ
ขออนุญาตเด้อคุณนาที
น้องร้องเพลงเพราะมากครับ
แม่น้อยขออนุญาตนะคะมาเด้อมาฟังด้วยกัน มาฟังกับแม่น้อยนะคะเด็กคนนี้ร้องเพลงได้ดีมาก อนาคตข้างหน้ารับรองดังแน่ๆเลย เพราะจริงๆค่ะฟังแล้วขนลุก
น้องแก้มร้องเพลงเพราะมากครับ เอฟ ซี ครับ
ชื่อน้องแก้มใช่ไหม เพราะมากๆเลย
ข้าวช่วยลูกช่วยหลานด้วย
อืมสาธุขอให้เพลงหนูดังๆเด้อ อืมร้องเพราะมากฟังแล้วขนลุก มาเด้อมาฟังกับแม่น้อยอุดรสกิจข่าวนะคะ
กราบสาธุพ่อปู่สุริยะวัง ชัยลูกนี้มาจากถิ่นไกล ด้วยหัวใจศรัทธาสายบุญ วอนปู่บังแยง ฮักแพงลูกแม่เด้อปู่ สาธุสาธุสาธุให้ลูกหลานปู่ร่ำรวยทุกคน นามพ่อเลื่องลือ อือลือนักพระราชราชา ดังไกลไปทั้งทั่วลาด้วยแรงศรัทธาจากมหาชน ปู่เจ้านาคาคุ้มครองป้องภัยลูกหลานทุกคน อยากกลับมาของโลกอีกคนวอนปู่ช่วยดล
โอ้ยเพราะมากๆเลยมาเด้อมาฟังกับแม่น้อยอุดรสกิจข่าวนะคะ ฟังแล้วขนลุกสุดยอดเลย
สุดยอดครับตบมือ
อืมขอโทษเด้อคุณนาทีแม่น้อยขออนุญาตนะคะ
ขนลุกครับ น้องเสียงดีมากเลย ให้น้องร้องเพลงวอนปู่ไปจิตได้ไหม น้องเสียงเขา
น้องยังร้องไม่ได้
เออไม่ได้นะ
เพราะมากเลย
เดี๋ยวมารอบหน้าก่อนเดี๋ยวร้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวร้องทุกเวอร์ชันเลย อ่า
โอเคพี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากติดตาม